แต่เด็กคนนี้รู้เรื่องพอน่าจะพอรู้เรื่อง
ก็น่าจะพอรู้เรื่องแต่มันไม่กล้าพูดมันไม่กล้าพูด
กลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไรลูก
มันพูดคำแค่ว่ากลัวยาย
ยายคนไหน
ยายที่ไม่ดี
อยู่ในมีชีวิตอยู่ไหมยายที่ไม่ดีเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่นี่
อันนี้เป็นบริเวณหลังบ้านที่ทุกวันนี้ยังใช้ทำขนมอยู่ปะ
ใช้แค่เตาหน้าพี่เจค่ะเตาเหล็กใช่
ตอนนี้นะซึ่งเขาคุณยายออกมาทำขนมตอนดึกๆดื่นๆไหมเนี่ย
ตีสามตีสี่
นี่เป็นป่ากล้วยนะครับคุณต้นอยู่หลังกล้องอยู่นะ
รู้ รู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอ่ะพี่เจ
รอตามพวกเราอะนะ
เออเยอะเลยว่ะเยอะเลยนะไม่ใช่คนเดียวนะอุ้ยน่ากลัวว่ะ
น่ากลัวรู้สึกถึงพลังงานแต่ยังไม่เห็นดวงวิญญาณใช่ไหม
เออรู้สึกคือข้างหลังอ่ะเดินตามเป็นพวนเลยพี่มีตาเสมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เดินตามมาด้วยนะ
เออแต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าเขาแบบกำลังเล่นสนุกอ่ะ
เออผมผมคิดอย่างนี้ที่คุณบอกเดินตามจาเดินนี้ที่คุณบอกเดินตามอ่ะคือจะเห็นเลยแม้กระทั่งคุณป้าป้า
อืม
หรือ
เขาเขาก็เดินตามเออ
หรือยายอ่ะเขาจะเป็น feel เดินเดิน
เป็นวัฒนธรรมแบบครอบครัวปะ
ไม่น่าเป็น feel แบบ
อยากรู้
อยากเห็นอยากรู้ซึ่งผมเข้าใจคำว่าดวงวิญญาณเดินตามมาดูอะว่ามันทำอะไรกันวะ
อืม ใช่ใช่ใช่
คุณเจออะไรอีก
มันเป็นผู้หญิงใส่ผ้าถุง
ตรงไหนลูก
อยู่ตรงต้นกล้วยตรงนู้นค่ะอืม
มองเป็นปอบมั้งไง
ลักษณะเขาคล้ายๆหญิงชาวบ้านแล้วก็ปากเลอะเลอะ
แล้วอะไร
เหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลอะ
กินขี้
คล้ายๆว่ะพี่
เหรอ
ตรงๆเหมือนเลือดเหมือนสิ่งปฏิกูลเหมือนแบบ
อืม
มันเลอะอะมันไม่ใช่สิ่งดีอะ